สวัสดีค่ะสำหรับใบงานใบนี้นะคะ ก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็เหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลข 0 ถึง 9 อาราบิกด้านบน แล้วก็ 0 ถึง 9 ไทยด้านล่าง เขียนเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆมาดูนะคะ มาดูทีละข้อ ข้อแรกนะคะจะมีกรอบสี่เหลี่ยมให้ ในกรอบสี่เหลี่ยมก็จะมีแก้วนะคะ มีแก้วแล้วก็จะมีตัวเลขนะคะ หน้าที่ของเด็กๆนะคะ ก็คือให้เด็กๆนับจำนวนรูปภาพในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อย่างเช่นแก้วเด็กๆช่วยกันนับค่ะนับ 1 2 3 4อ่ะแก้วมี4ใบ หน้าที่ของเด็กๆก็คือจะต้องวงกลมตัวเลข 4นะคะ วงกลมตัวเลข 4 เพราะว่าแก้วมี 4 ใบ เด็กๆก็ดูว่าตัวเลข 4 อยู่ไหน คุณครูบอกแล้วว่าถ้าเด็กๆจำเลข 4 ไม่ได้ ให้เด็กๆย้อนกลับไปดูด้านบน ด้านบนจะเริ่มที่เลข 0 1 2 3 4อ่ะเด็กๆก็ดูว่าเลข 4 เป็นตัวยังไงนะคะ จริงๆแล้วตรงนี้เด็กๆต้องเขียนแล้วนะคะ เขียนให้เสร็จอ่ะเลข 4 เป็นอย่างนี้เด็กๆก็ดูนะคะ ดูว่าเลข 4 เหมือนกับตัวไหน อันนี้ใช่ไหมคะอ่ะไม่ใช่ก็เด็กค่อยๆเลื่อนมือ เลื่อนมือ เลื่อนมือ จนเจอเลข 4 พอเจอเลข 4 ที่เหมือนกันแล้ว เด็กๆก็ทำยังไงคะวงกลมล้อมรอบเลข 4 แบบนี้นะคะ ส่วนข้ออื่นๆก็เหมือนกันนะคะ นับจำนวนรูปภาพและวงกลมให้ตรงกับตัวเลขนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ระบายสีนะคะ รูปภาพทุกอันเลยระบายสีให้สวยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ส่งการบ้านนะคะ ส่งใบงานให้คุณครูดูนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบการสอนคณิตศาสตร์เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ